สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับบีอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่อง Rixie B ค่ะวันนี้นะคะบีจะมาตอบคำถามแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะให้กับลูกค้านะคะที่เข้ามาสอบถามหรือว่า message เข้ามาหาบีเยอะมากเลยค่ะว่ามดลูกอักเสบเกิดจากอะไรและมดลูกอักเสบต้องรักษายังไงนะคะวันนี้บีจะมาตอบคำถามค่ะมดลูกอักเสบนะคะเกิดจากการติดเชื้อที่ท่อนำไข่หรือว่ารังไข่อักเสบค่ะสามารถติดเชื้อได้ที่ปีกมดลูกทั้งสองข้างนะคะไม่ว่าข้างใดข้างหนึ่งนะคะที่อักเสบแล้วก็บริเวณหนึ่งนะคะที่สามารถทำให้เราปวดได้เช่นกันค่ะก็คืออุ้งเชิงกรานอักเสบค่ะส่วนใหญ่นะคะเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์นะคะแล้วก็คู่นอนของเราค่ะไม่สวมถุงยางอนามัยนะคะทำให้ผู้หญิงนะคะเกิดอาการติดเชื้อได้เนื่องจากมันสกปรกค่ะแต่ถ้าสมมุตินะคะเรามีการมีเพศสัมพันธ์แล้วก็มีการป้องกันนะคะก็อาจจะไม่เกิดอาการติดเชื้อได้ค่ะหรืออีกในกรณีนะคะในเวลาที่เราไปเข้าห้องน้ำสาธารณะนะคะหรือว่ามือเราอะค่ะไปจับกลอนประตูหรือว่าไปจับโถโถนะคะทำให้มือเราสกปรกได้ค่ะหรือเรามาจับน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเกิดอาการติดเชื้อได้ค่ะกับอีกกรณีนึงนะคะกับผู้หญิงนะคะที่มีอาการตกขาวค่อนข้างเยอะหรือว่าตกขาวเป็นสีเหลืองไปปนเขียวเลยค่ะ หรือว่ามีอาการคันที่อย่างรุนแรงค่ะผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะก็คือเกิดอาการติดเชื้อแล้วก็อาจจะเกิดผลผลร้ายให้ต่อเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกหรือว่ามดลูกโตหรือว่าเป็นเนื้องอกได้เลยนะคะสาวๆคนไหนนะคะที่มีอาการอย่างนี้นะคะอย่าปล่อยทิ้งเอาไว้เลยนะคะควรที่จะดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ผู้หญิงคนไหนนะคะที่มีอาการดังกล่าวค่ะก็สามารถที่จะทักมาปรึกษาสำหรับวันนี้นะคะบีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณรู้หรือไม่ว่า ผู้หญิงมีปัญหาระบบภายในมากกว่าร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงทั้งประเทศ ภัยเงียบที่เกิดกับสุภาพสตรีโดยเฉพาะปัญหาที่เกิดกับมดลูกที่อยู่ข้างในไม่สามารถมองเห็นได้ คุณมีอาการเหล่านี้หรือเปล่า ปวดท้องประจำเดือน ตกขาว คันในช่องคลอด เจ็บภายในเมื่อมีเพศสัมพันธ์ มีกลิ่นภายใน ภายในไม่กระชับ ช็อกโกแลตซีสต์ในโพรงมดลูก ปัญหาเหล่านี้คือสัญญาณเตือนและเป็นต้นเหตุของโรคร้ายอาทิ เนื้องอก มะเร็งปากมดลูก หากเราไม่มีเวลาไปปรึกษาแพทย์หรือติดปัญหา ไม่มีเวลา ไม่กล้าไปปรึกษา กลัว อาย หากเราเป็นเช่นนี้ เรามีวิธีแก้และป้องกันโดยที่ท่านไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายกับศูนย์บรรเทาทุกข์มดลูก อย่ารอช้ารีบปรึกษาเรา สายด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรเลย